สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม VR และวันนี้เราอยู่ Hide and Seek ครับผม มากับคุณเอมเบอร์เลอร์นะครับ สุดหล่อนะครับ ทำไมมัน ตัวมันดูเกะกะจัง นี่ดีกว่า
ชุดกันแก๊ส
ชุดแดงดีกว่า โร โร วู้ เร็วๆดิครับพวกคุณรีบไปดิครับ เร็วๆดิครับ ทำไมพวกคุณไม่ไปอะครับ
เร็วๆครับเร็ว
นะครับบอส
เอ้ยผมเห็นได้ยินเสียงนะคุณ เอ้ยส่งเสียงกันทำไมอะครับ
กูไม่น่าเล่น
ต้องเสียงกันทำไมอะครับ นี่แน่
เอ้ยมันฆ่ากันยังไงเอาเคียวไปเกี่ยวนี่ได้เลยล่ะ
ใช่เคียวไปเกี่ยวนี่คือได้เลย อ้าวตอนนี้ก็เก็บไปหนึ่งอะครับน้องๆ เอ้ยใครอะครับ
นะ
ไอ้ใครอะครับน้องๆ ตรงนี้มีคนปะครับ ไม่มีครับ หาไปเรื่อยๆโหยมันเริ่มมีไฟด้วยเหรอทำไง
เฮ้ยไปแล้วจะไปหมด
ไอ้ใครอะครับ ตรงเนี้ยใครอะครับ นี่ ใครอะครับ
นี่เล่น
เอ้ยไปแล้วหนีไปแล้วเอ้ยหนีไปแล้วไปแล้ว ไฟฉายเห็นไฟฉายอยู่
อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้เห็นไฟฉาย ไหนวะ เอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี่เลย นี่ไงเอ้าไม่ใช่ อยู่นี่ปะไปไหนแล้ววะ โร โร เฮ้ย ทำไมแมวไม่ตาย เดี๋ยวนะ จ๊ะเอ๋
คือ
หวัดดีทุกคน โร
เดี๋ยวผมไปดูข้างล่างกัน
ได้ครับเดี๋ยวดูชั้นสองให้ก่อน
ตัวสิง โอ้ยอ๋อ ก็ดู
โร อยู่ไหนกันครับทุกคน เนี่ยอยู่ไหนกันครับทุกคน
เราเปียกแล้วเรียบร้อย
ทุกคนจะไปไหนครับหายไปไหนกันหมด
I love music work
ฮัลโหลทุกคนไปไหนกันครับคิดถึงนะครับ มาคิดถึงมากๆเลยครับทุกคน คิดถึงทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ไฟฉายใครเมื่อกี้
ลูกค้าจะ
น่าจะไม่มีแล้วน่าจะอยู่ข้างล่าง เฮ้ย เอมเบอร์เปล่าไม่ใช่เอมเบอร์มั้ง หลอนจัดเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับทุกคนโจ๊ะโจ๊ะ
อ่า
ข้างล่างมีคนหรือเปล่า ไหนดูซิ Double Roger
โอ้ย อานากา
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ โหลโหล คิดถึงทุกคนนะครับ อยู่ไหมเอ่ยโหลโหล test test โหลโหลโหล อยู่กันไหมเอ่ย ส่งเสียงหน่อยครับ ทุกคน ทุกคนครับทำไมไม่ส่งเสียงอะครับ
ว่าละ ก็เก่งไง
คิดถึงทุกคนนะครับ รักทุกคนนะครับ
ไม่
ผมรักทุกคนนะ เอามาหาผมหน่อยผมคิดถึงผมเหงานะครับทุกคน ใครอยู่ไหม โยโยโย โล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 
โอ้แล้วพูดพี่มีใครพูดหรอเนี่ยก็ซ่อนแอบไหม
มีใครอยู่กับผมเลยเหรอครับเหงานะครับ
ซ่อนแอบไหม ซ่อนแอบไหมเดี๋ยวรู้
อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนด้วยกันนะครับทุกคน
อยู่ห้องน้ำได้ไงห้องน้ำเหม็นจะตาย
<laughs> สิกหน่อย ไม่ได้แล้วหมดแล้วหมดเวลาแล้ว
กับยา
โอ้โหอยู่ไหนกันเนี่ย
ยา
เอ็มมันเลิกเก็บหมดเลยอ่ะ
คนนี้
ยัง
ยังคนนี้
คนเดียวอ่ะ
รอดใช่ไหม
รอดคนเดียวหรือเปล่า
รอดเหรอผม
รอดปะ
รอดเหรอเฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ผม
คุณไม่โดนใช่ไหม
รอดใช่ไหม
ไม่รู้อะใช่
เอ้าไม่โดนใช่ไหม
ใช่ผมไม่โดน
โอเค
ใช่ใช่
เอาไม่โดนก็รอด
รอดคนเดียวหรือเปล่า คนอื่นไปไหนหมดอะ
เลยรอดอยู่คนเดียวเลย
นั่นแหละแล้วทำไมคนอื่นหายไปไหนอะ
อื่นเก็บหมดแล้ว
กด back กลับมาได้เปล่าทำไมเขาไม่กดกับ back กลับมา
มัน
ไม่
ผมแอบอยู่คน
กี่
นั่งในสนามบาสชิวเลยนะครับ
อ๋อนี่ไง นี่ไง5 นาทีหมดเวลา
คนเนี้ยนั่งในสนามบาสชิวเลยครับ
คือประเด็นผมแบบ
คนไหนเหรอ
นั่งในสนามบาส
อยู่ที่เดิม ตอนแรกนึกว่าโดนแล้วอะ
กดกดกด ไป
ไป โอ้โห
ไม่เห็นอยู่ไหนเห็นอยู่ไหนเอ้าอยู่ที่เดิมเลย
ตอนนี้เรากำลังเป็นผู้ซ่อนหานะครับ
โน้คุณก็มองไม่เห็น
คุณไว้
ไปที่เดิมดีกว่าไปสนามบาส
ไปเร็วไปเร็วไปตรงไหนดิ
ไปสนามบาสดีกว่า
เนี่ยรอบที่แล้วผมซ่อนอะไรนี้ <laughs> แล้วผมก็กดตัวแซดเอาไว้
ต้องปิดไฟปะ
ไม่รู้เขาจะเห็นเหรอเอ้ยแต่ผมมันสีเหลืองว่ะปิดไฟได้ก็ได้
ปิดไฟ ปิดไฟปะ
โอเคครับ
ไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่ามันเป็นสีเหลืองซะด้วยดิ
น่าจะมีห้อง
แต่รอบที่แล้วไม่เห็นกัน
ชิบหายแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเปิดไฟเป็นระยะระยะ
เปิดไฟดีกว่ามั้ง มองไม่เห็นอะไรเลย
คุณแมวครับ
ถ้าเขาไม่สังเกตเขาก็จะไม่เห็น
คุณแมวครับเห็นไหมเอ่ยคุณแมวอยู่ไหน คุณแมวครับ
ตอนนี้คือการที่เราต้อง
แอบ
แอบนะครับใช่ ก็ต้องระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับ
อุ้ยมันมืดเกินอ่ะ
มืดเกิน
คุณไหน
<laughs> มาที่ข้างบน
เอ้ยคุณจะหวัดดีทำไม
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณผมได้ยินเสียงผมได้ยิน
อยู่บนหัวเราเขาอยู่บนหัวเรา
<laughs> แล้วเขายังหาไม่เจอนะครับ สุดจัดเลย
คุณไว้เวลาผมเปิดไฟคุณไว้เห็นไฟผมปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเพราะว่าน่าจะเห็นคนเดียว
อ๋อของใครของมันใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อแสดงว่าก็ดี
ตอนนี้เราก็เป็นไก่กับเป็ดนะครับ ก็ต้องแอบกันต่อไปครับท่านผู้ชม คือตอนนี้ก็เงาเงามืดมืดๆตอนนี้น่าจะมีผู้ ล่าใช่ไหม คนหาเนาะประมาณอยู่2คนนะครับน่าจะนะผมว่า เพราะเมื่อกี้ไม่ได้มองว่าใครเป็นคนไปหาบ้าง นะใครเป็นผู้ล่า ไม่รู้เขาจะหาเราเจอไหมครับดูจากสถานการณ์เราไม่น่าจะเจอนะผมว่า
รอผมด้วย
รู้สึกมาใกล้แล้ว
ผมออกเกมดีกว่า
เฮ้ยทำอะไรบน
วิอยู่ข้าง
<laughs>
ไปกันไปแย่งไฟฉายผมเนี่ย
ไปเร็ว ไปเร็วจัดเลย มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
คุณ
สวดเลยนะ
มันไม่เนียนเลยนะ
วิ่งสวนเลย
โอเค
สวนตอนนี้อยู่ข้างบนนะครับ <laughs> อยู่ข้างบนเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน ตอนนี้ก็เป็นการระทึกเนี่ยเพราะว่าเราอยู่ในห้องเก็บของเนาะ ก็คือบอกเลยว่าที่เรานั้นแอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ ไปดูทางทิศทางอะไรเลยไม่รู้จะแอบตรงไหนก็แอบตรงนี้แหละไกลๆดีนะครับตรงนี้เป็นที่ที่แบบไกลมาก
ดูใจ
ใช่ก็ต้อง มาลองรอดูนะครับว่าเขาจะหาเจอหรือเปล่านะครับ รอดูกันครับทุกคน ไฟฉายรุ่นมือ <laughs> เป็ดเหลือง ไม่รู้ว่าเขาจะหาเราเจอไหมครับ อุ้ยตกใจเสียงใคร ดู <laughs> เป็ดเดี๋ยวทุกคน อุ้ย เป็ดถือไฟฉายครับ
ก็
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
หยุดไป
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
โอเค
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ มองไม่เห็นเลย
ทำไมไม่เห็นอะ
ปิดไฟไว้อ่ะ โอ้โหกี่ตัวเนี่ย
ไปแล้ว
ไปไหนจับไก่ไปไหน ไก่ไก่
อะไร
ไก่จ๋าจะวิ่ง ไปไหนจ๊ะ คิดว่า
อ้าวไม่นะ
เนี่ย
แต่มันไม่เบาอ่ะ
ก็วันนี้ก็ขอ
มาซ่อนมาซ่อนเร็ว
ลากันไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ
มาเก็บซ่อนศพ
ผมไปละผมไปละ
นะครับ สำหรับเป็ดน้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้เป็ดน้อยด้วยนะครับ
โอเคครับกด subscribe ให้ ตึ๊ดตึ๊ดได้นะครับ
<laughs>